กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ World Wide Web นะครับ และเข้าสู่ช่วงรีวิวด่วนสองนาทีจับเวลาไป สไปซ์ลิ้นจี่ อี จี วี จี ห้าสิบ Nic Salt สามสิบ เอ็ม จี ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร จากค่าย vapeministry เป็นน้ำยาสไปซ์ลิ้นจี่จากค่าย vapeministry นะครับ ตัวนี้ Nic Salt ได้พัฒนามาจากสไปซ์ลิ้นจี่ freebase ตัวเก่านะครับเดี๋ยวเริ่มชิมกัน ไป เติม เสียบ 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 ดูด
กินปากอ่ะ อืม
สไปซ์มาก่อนครับ ลิ้นจี่มาปลายๆมีบางๆมาแต่สไปซ์แน่
จี่ที่ไหนครับ
จี่ที่หน้าหอครับ พอใจไหม สไปซ์ผมให้แปดสิบลิ้นจี่มายี่สิบมาบางๆเลย แต่รู้สึกถ้าให้พูดถึงว่าสไปซ์ขวดนะ ที่เรากินกันกับสูบเนี่ย เหมือนไหมเหมือนแต่ต่างเรื่องความซ่าเพราะนั้นมันเรากินอันนี้เราสูบไง มีความเป็นโซดานิดๆซ่า แต่ไม่ซ่าเท่าเรากินเพราะนั้นมันคือเขาเป็น original ไง ความเย็นระดับนี้ถ้าใครสูบเย็นนะ ผมว่าชอบแน่นอน เอาแค่เรื่องความเย็นนะ ส่วนรสชาติก็ต้องลองสูบแต่ผมว่าอร่อยเลยแหละ เป็นตัว all day ตัวหนึ่งได้เลย ถ้าเบื่อพวกองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองมาสับเปลี่ยนดูดลิ้นจี่สไปซ์น่าจะแก้เบื่อได้บ้าง แก้เลี่ยนได้บ้างเพราะนิโคตินไม่ไม่กระแทกคอนะสำหรับ สามสิบ มิลลิลิตร เนาะสูบได้กดได้เรื่อยๆยาวๆ แต่อิ่มนะมีความอิ่มเพราะตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วรู้สึกว่าจะเมาแล้วอิ่มข้าวแดกเล้งมาไอสัตว์เข้าสู่ช่วงให้คะแนนเลยแล้วกันเนาะความหวานผมให้สามเพราะว่ามันไม่ได้หวานมากจนแบบหวานมาจากสไปซ์ด้วยแล้วก็ลิ้นจี่ด้วยทั้งสองอย่างสไปซ์ก็มีความหวานเพราะว่าสไปซ์มันเข้ามาก่อนลิ้นลิ้นจี่ตัวนี้ไม่ลิ้นจี่เปรี้ยวครับเป็นลิ้นจี่ออกหวานถ้าเลือกกลิ่นชัดนี่เต็มห้าผมให้สี่กลิ่นมาถือว่าครบครันนะมีสไปซ์มีลิ้นจี่แน่นอนเรื่องความเย็นผมให้สี่อะสี่เต็มห้าเย็นอยู่ใช้ได้ถ้าเปรียบเทียบกับโคล่าแบรนด์เดียวกันนะนะตัวสไปซ์ลิ้นจี่เย็นกว่านิดหน่อยตัวนี้เหมาะสำหรับคนไทยแน่นอนคนไทยน่าจะชอบ feel แบบว่ามีหวานกลิ่นชัดถ้าสายเย็นนะโหผมว่ามีต้องกระโดดจับจอแล้วขวดสองขวดอะสดชื่นครับสดชื่นนิกอิ่มกำลังดี
ฮะ
มึงจะมาทำอะไรไม่พูดเลยไม่อะไรเลยเนี่ยมานั่งเล่นเกมล่อไฟอยู่งี้เหรอ
กลัวเหงาไง
อ๋อกลัวเหงา
ความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนรักลานซ้ายแม่ง
เออ เฮ้ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ Let's Get Pot ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมใครอยากได้อยากลองชิมก็ไปติดต่อเขาดูก็กิจกรรมเหมือนเดิมครับไปตามที่เพจ World Wide Web เดี๋ยวเรามีแจกให้ปังๆเลยปังๆเลยจังๆเลยสามขวดกาเดี๋ยวไปดูในเพจ World Wide Web แจกทุกคลิปอยู่แล้วสปอนเซอร์ก็ป๋า
ป๋าอยู่ในประเทศอะไรครับ
จัดเดี๋ยวก็ฮอลงบ้าน ใจเย็นๆใครดูก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดินเป็นกำลังใจให้พวกเราแต่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ